ตำบักถั่วแหล่ใส่เห็ดชิเมจิค่ะ ไผบ่เคยก็ลองเบิ่งเด้อจ้า แซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า เริ่มจากเอาบักพริกกับกระเทียมใส่ลงไปในครกจ้า จากนั้นก็โขลกโขลกโขลกค่ะ ความเผ็ดก็แล้วแต่คนมักเด้อจ้า มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายค่ะ แล้วก็ใส่บักถั่วของเราลงไปจ้า แล้วก็ตำตำให้บักถั่วเพิ่นบุบบุบแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็มาใส่ผงนัวเด้อค่ะ ก็ตามมักจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้า แล้วแต่คนมักค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ค่ะ ตามมักค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้า แล้วก็ตามด้วยบักนาว บักเขือเทศค่ะ ก็ตามมักอีกนั่นล่ะจ้า คันมักส้มก็ใส่หลายแหน่จ้า แต่ว่าแม่หญิงบ่มักส้มปานใดจ้า ค่ะ ใส่ประมาณนี้ก็พอละค่ะ พระเอกของเราค่ะ เห็ดที่เราต้มไว้แล้วใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตำตำให้เพิ่นเข้ากันจ้า ค่ะ พอเห็ดกับบักถั่วเข้ากันดีแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วจ้า ชิมรสชาติได้เลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วจ้า เอาไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เข้ากันเข้ากันค่ะ